จะไปเหรอแต่ปกติไม่เคยอยากเอาป้าเลยอะทำไมจะไปกับป้า
ว่าจะไปเที่ยวนะ เออ
แม่อยู่นะ แม่อยู่บ้านอยู่กับแม่ดีกว่า
อยู่กับเอ้ยอยู่กับแม่
อยู่กับแม่มา อยู่กับแม่สิอยู่กับแม่อยู่กับแม่มา
อยู่กับแม่ฮะ
เมื่อเมื่อป้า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 จะไปช็อป
เปา ดูดิมันไม่เคยขู่กิ๊บเลย
เออ
ทงแดมุนกัน
นะ เปามาอยู่กับแม่อยู่กับแม่
ตอนเที่ยงคืน
อุ้ย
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 นางก็รู้ว่าป้า
ดูสิ
สวัสดีเลยลาเลย
ลี่เตรียมแต่งตัว
อุ้ย
ลาเลย
นี่พาไปช้อปปิ้งนะก็เลือกนู่นเลือก
ไปใช่ไหมช้อปปิ้งใช่ไหม
bye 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 ทุกคน
นี่ เลือกของ
ไปไหน ไหนไหนมันก็จะตามพวกแกพวกแกก็เอามันไปแล้ว
bye bye แม่เหรอ bye bye แม่สิ
โอ๊ย
กัน
bye bye แม่ bye bye แม่เลย มาหาแม่ดีกว่ามามา
แต่ป้าไม่เอาไปหรอกเข็ดแล้วเมื่อวาน
มามา
ไปไป
สงสาร
มามา
หาแม่เดี๋ยวนี้เลย
หนู
มามาเร็ว
ไปหาแม่เดี๋ยวนี้เลย
มา
อุ้ยไม่
ไม่มีทางบอกไม่มีทาง
ทำไมรู้อย่างนี้วะ
ทำไมอ่ะ
ดูสิ
เปล่าเปล่า
ไปใช่ไหม
พี่ลี่ลองแกล้งออกไปหน้าประตูที่มันจะยิ้มไหมพี่เปิ้ลบอกเลย ดูดิมันยิ้มเห็นไหม
เปล่าเปล่า
bye bye ทุกคน bye bye ทุกคนเลย
นี่แกจำได้ไหมแกเคยเอามันออกนอกบ้านมันร้องซะคนก็นึกว่าแกเป็น
bye bye ทุกคน bye bye ทุกคน bye bye bye
bye
คน
bye
bye
bye bye นะ
เปล่าเปล่า
อีฟแห้งเลยใช่
มาเถอะ
ช้อปปิ้งกัน
ไหม
เปล่าเปล่า
มาเถอะลูก
มันแห้งหอมเลยอ่ะ
อะไร ไม่อยู่กับมะมี่เหรอคะ
มาเถอะ ไหนอะรักมีมากไงแม่อุตส่าห์อยู่บ้านเพื่อเปาทำไมเปาจะทิ้งแม่ไปล่ะ
เออ
นี่ก็เที่ยง
อืม
แม่อุตส่าห์ไม่ไปไหนนะแม่จะอยู่กับเปามาเถอะ
คืนแล้ว เราติดใจ ติดใจ
อยู่กับแม่เถอะ เอ้ยเราตัดสัมพันธ์กันเลยเหรอป้าดูสิทำไมลูกเป็นเงี้ย
เฮ้ย
มานี่ เอาฉี่ใส่เขาอีก มานี่แล้ว
จะไปแล้วจะไปแล้วนึกว่า
มานี่แล้ว
มามามาหาแม่ไป
ประตู
ไปหาแม่ดีกว่ามา
มาหาแม่ไปอยู่กับแม่ไม่ต้องเลยจะไปช้อปปิ้งอะไรกับ
มาเร็ว
ไปไปไป
ป้าพวกป้าป้าสามป้าเขาจะไปช็อป ดู
เฮ้ยดูสิ ดูสิ ดูสิ
ดึงเสื้อดึงเสื้อดึงเสื้อ
อย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้ฉันจะไปช็อปทงแดมุน
อย่ามายุ่งกับ อุ้ยจะออกประตู
ดู
มันจะออกประตู
มีเงินเท่าไหร่คน
มีเงินเท่าไหร่
คนมีเงินมาเปล่า
นี่มันจะเปิดประตูดูสิมันทำไมมันฉลาดขนาดนี้
ไปแล้วนะ บอกทุกคน
เปล่า
bye bye
บอกทุกคนไปกับป้า
bye bye แม่หน่อย bye bye
เดี๋ยวตามไปเก็บเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่หน่อย สวัสดีค่ะแม่ก่อน
สวัสดีค่ะหมามีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะ
ทุจ้าแหละทุจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้โหตายละ
ดีใจ ออกจากบ้านมันตบมือหัวเราะ
ตายสิบเดือน
เพราะอะไรว่าเขารู้ว่าคุณมามีเนี่ยใส่ชุดนอนไง มันต้องนอนแน่
ทำไมอ่ะ
ฝันไปเถอะ
บายบาย
แต่ป้าลี่เนี่ยใส่ชุดแจ็คเก็ต
เออ ทำไมมันรู้มากอย่างนั้นวะ
ดีใจไหม
บอมันตลกอ่ะ
มาเข้าบ้านเข้าบ้านละกันต้องไม่ได้
ทำไมเด็ก
เปล่าเปล่า
หรอก ต้องนอนนะ
ดู
อืมตื่นขึ้นมา
หน้าตา หน้าตามีแผน
ตื่นขึ้นมาอะไร
ตอนนี้
รู้ว่า
อืม
มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ฮะ
เที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนนะเปล่าเปล่าเธอจะไปช้อปปิ้งอะไรป้า
ดูสิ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 
ไม่ไม่ไม่บ้านเราบ้านเราสี่ทุ่ม
กำลังจะออกไปกัน เหรอ
อืม
เข้าบ้านนะไปไป
เข้าไปเลยเปล่าเปล่า
ไปนอนไปนอนแข้ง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 
เปล่าเปล่า เค้งๆเลย
อืม
ตอนนี้ไม่เป็นเป็นช่วงที่ป้าไม่ต้องการ
อืมเวลาป้าต้องการหนูหนูไม่เอาป้า
เรา ใช่ตอนนี้กลับไปนอนเถอะ
ตอนนี้ ได้เวลาเอาคืน
เดี๋ยวมันเดินดำเด็กดูนะเอารักรักรัก
กะไปกับแม่ คุณยายเขาก็จะไปนะเนี่ยแจ็คเก็ตพร้อมเลย
มาคุณยายก็ไป
ไหนมามา
นะ
แต่ไม่มีประโยชน์หรอกนะคุณยายจะไปเนี่ยนะ คุณยายจะไปไม่มีประโยชน์นะ
โอ้
รู้ว่ายายไม่อุ้มอุ้มไม่ไหว
อุ้ย มันหลอก
ไม่ยอม
มันหันหลังกลับมันหันหลังกลับมันลืมตัว
อ่ะคุณแม่เราเอาอุ้มไป
ไปไหม
โอเค
ไปไหม
ต้องอยู่กับแม่แล้วนะ
ไปไหม
แต่ก็ไม่กล้าไม่อยาก ไปไปไป
อุ้ยพี่เล็ก เอาไง
ลังเล
เอาไงไปไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคนะ ไปไปไปนอนกับสองแม่ลูกไปเถอะ
เฝ้าเฝ้า
พวกพวกป้าป้า
ไปเปาเอานอนคนเดียว
เฝ้าห้องไป
เข้าบ้านไป โอเค good night my darling นะ bye bye good night my darling ป้าจะไปช้อปปิ้งกันแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะมา อ่ะมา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 ไป มามาไป มา